กูว่าสักวันกูต้องเจอมึงในวงข่าวอะ แล้วกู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 ก็พร้อมเจอด้วย แต่แจ้งความใจปอหรือมึงแจ้งไอ้สัตว์มึงแจ้งเลยนะ
เรื่องอะไร
ไอ้ห่า ไอ้สัตว์ มันเอาตังค์พวกมึงไหม
เข้าข้างด้วยซ้ำอ่ะ
ไอ้ไม่ได้ ให้ดูนะให้ดูฟาร์มเที่ยวเขาอีกหน่อยสวิตนะ อีเหี้ยที่มาเมื่อไหร่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูแจ้งความก่อนปลอมแปลงเอกสาร นี่ดูนะ ให้ดูนะ เขาเขียนชื่อปอนะทศพร ทศพรเห็นไหม แต่ มันน่าจะเข้าไปในเฟซบุ๊กไอ้ปอนแต่มันไม่รู้จักมันอ่านนามสกุลไอ้ปอนไม่ออกก็เลยไม่พิมพ์นามสกุลแต่แล้วก็เขียนบ้านเลขที่ร้อยห้าสิบห้าหมู่แปดบ้านหมอปลาไอ้ปอนไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้นะฮะไอ้ปอนอยู่ชลบุรีฮะ ไอ้ปอนอยู่ชลบุรีและมีการโอนเงินดูนะมีการโอนเงินนะฮะคือวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา ดูนะบัญชีที่โอนเข้าลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์เจ็ดซึ่งเป็นบัญชีของไอ้ตั้ม แต่มึงบอกว่าโอนเข้าบัญชีไอ้ปอนที่มึงไลฟ์อ่ะแต่มึงไม่เอ่ยชื่อไอ้ปอนแต่กูรู้ กูดูอยู่ กูก็โทรหาไอ้ตั้มว่ามันเกิดอะไรขึ้น อีหน่อยสวิตนะ ถ้ามึงคิดจะให้พวกนั้นลบกับกูกูได้ทั้งทั้งหมดแหละกูไม่ได้เคยกลัวไอ้พวกเหี้ยนี่เลยไม่มีราคาเลย เข้าใจไหมพอไม่พูดไม่เอากันใหญ่ส้นตีน มามีเหี้ยอะไรกันมากูถาม ไอ้หาล่าสร้างสร้างภาพไปช่วยคนช่วยคนพ่อไอ้สัตว์ ฮะมึงไม่ต้องมาสร้างภาพไปช่วยคนนะเขารู้สันดานหมดแล้ว ไอ้หามึงปลอมแปลงเอกสาร ปลอมแปลง เพื่อให้ตั้มเข้าใจว่าไอ้ปอนเอาตังค์ไอ้ตั้ม มึงโทรถามไอ้ตั้มเนี่ย ไอ้ปอนอ่ะมีปัญหาอะไรหายปอนไอ้ปอนเอาตังค์ไหม เคยเคยเคยขอตังค์ไหมกูถาม
ช่องดิฉันสิไม่เคยขอให้ปอนช่วยอะไรเลย ต้องช่วยเองตลอด
ฮะ เคยไหมมึงลองโทรถามตั้มดู อีดอกอีสัตว์ไม่น่าง่วงอยู่สวิตนะมึงอ่ะ ไอ้เหี้ย เยอะไปแล้วพวกมึงอ่ะ อ๋อจะโยนขี้มึงมึงมึงมันก็รู้ว่ามันโดนหักภาษีเพราะมึงยื่นไม่ไม่ทันไม่มีการบอกนะยังดีนี่ล็อกทันไม่งั้นหลังยี่สิบสองไม่พี่ตั้มไม่ได้ตังค์
สักบาทเลย
แหม
เออปอนทำให้ที่ช่องยังเดี๋ยวต้องไปทำที่ช่องด้วยนะ เดี๋ยวนะ
แหมมึงไม่ฉลาดเหลือเกิน ฝากแชร์ถึงมันด้วยให้มันให้มันดูด้วย มึงมึงมึงอะไรมึงเก่งเหลือเกินไม่ใช่เหรอ ด่าคนนู้นด่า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 คนเนี้ย มึงมากับกูนี่ไหมกูว่ากูจะไม่พูดแล้วไอ้เหี้ย ไอ้หาลากมันนอนเนี่ยกูเคยขออะไรพวกมึงไหมกูถาม ไอ้สัตว์อยู่อยู่ยังราชา แดกยังราชาไอ้สุเนียน พอออกไปแม่งด่าเด็กนี้ไม่หมด ไอ้เหี้ยคอนเทนต์ส้นตีนแล้วพวกมึงงานเลิกกันเป็นเพื่อเจิดไว้ ไอ้ห่า ดีหน่อยสวิตมึงเตรียมอีดอก
เขาให้ณเดชน์มาพูดอีกคนนึงเรื่องหนูณเดชน์
ไอ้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 ตัวเหี้ยเดี๋ยวก็เจอกูท่าแหละไอ้ส้นตีนเนี่ย
ณเดชน์นักอะไรหาไม่รู้จักกันเลยนะให้ณเดชน์มาอีกคนนึง
แหม มึงก็ไม่ต่างกับไอ้พวกงูน่ะ ไอ้เหี้ยกินบนบ้านคิดว่าบนหลังคา ไอ้ห่าทะเลาะกันเด็กๆผ่านผ่านผ่านไปทั่ว
แล้ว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 สมมติเขามาดูแลเด็กคงหรือมาทำอะไรพี่
ไอ้ห่าลาก แม่งสร้างภาพจะโอนตังให้เขาคุย ตัวเองก็ไม่มีจะแดกอีอ่ะ มีคนไม่ไรปะ
พันสอง
หนูกำลังแชร์อยู่
ไม่ต้องแชร์หรอกเดี๋ยวมันก็ดู มาฝากนะ อีหน่อยนะ
หน่อยไหนอะพี่
อยู่สวิต
แล้วเขาเป็นใครอะ
เออเขาเป็นอะไรไอ้ตั้มให้ดูหลังบ้าน
แต่พี่ตั้มมันไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอ
มันไม่มีอะไร
พี่ตั้มมันพร้อมเคลียร์ทุกอย่าง
มันไม่มีอะไรเมื่อกี้กูโทรด่าด่ามันไป บอกไอ้ห่ามึงน่าจะโทรถามมันก่อนไหม เสือกไม่เชื่อ ไอ้ตั้มมันหัวอ่อนมันไม่รู้มันไม่รู้แม้กระทั่งโซเชียลเลย มันไม่รู้แม่งอะไรสักอย่างไอ้ตั้มอ่ะแต่เสือกเชื่อไอ้แอดมินส้นตีนนั่นน่ะ
Nooit eerder in de geschiedenis.